รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับสี่นาฬิกาตื่นขึ้นมาพบกับเช้าวันใหม่นะครับมาเริ่มต้นชีวิตวันใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะครับและสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระของรายการดูดีมีธรรมซึ่งแบ่งออกเป็นสามช่วงเหมือนเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับต้องขอเรียนว่าขอแสดงความเห็นใจนะครับกับท่านที่ประสบภัยน้ำท่วมทั่วประเทศไทยของเรานะครับสิ่งที่คงจะต้องเอามาคิดแล้วก็ยึดมั่นเอาไว้ก็คือการมีสติและไม่ตกตระหนกนะครับให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้ด้วยดีนะฮะ
สนับสนุนโดยกีตาร์โปร่งฟูจิยาม่าโจโจและแชมป์ กาโน่กล่องสีเหลืองตรามือรับเหรียญทอง น้ำปลาตราแม่ครัวฉลากทอง และสบู่สมุนไพรผิวนวล
คุณผู้ชมครับในช่วงของทัวร์ธรรมนำบุญวันนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมบรรยากาศของงานบุญนะครับเป็นกฐินสามัคคีที่วัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองกันครับ
เดือนสิบเอ็ดเสร็จธุระ พระวัดสา ชาวพาราเซ็งแซ่แห่กฐิน นั่งลงเรือพายยกเหมือนนกบิน กระแสสินกระจายประกายฟอง ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ในรายการทุกๆท่าน วันนี้จะพูดถึงเรื่อง กฐิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ที่วัดสระแก้ว เจ้าภาพที่มาทอดกฐินมีหลายเจ้าภาพด้วยกันก็คือหนึ่ง ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยดอกเตอร์ประสานไตรรัตน์วรกุล เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติ โดยได้มอบให้ อาจารย์ทศพรและคณะเป็นผู้นำมา รายการที่สอง ของคุณระวิวรรณแจ้งเจนกิจ นายกสโมสรไลออนกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์ รายการที่สาม ของโรงพยาบาลธนบุรีโดยนายแพทย์ปุณวนาสิน ที่สี่คุณกันดาไพบูลย์พูลผล และญาติมิตรสหาย รายการที่ห้าก็คือคุณบัวขาว รายการที่หกก็คือคณะอุบาสกอุบาสิกา จากวัดสระแก้วจากตำบลบางเสด็จ จากอำเภอป่าโมกจากชาวจังหวัดอ่างทองและชาววัดมหาธาตุ ธรรมวิจัยทุกๆท่าน และวันนี้ เป็นที่น่าดีใจว่า ได้รับสายทานศรัทธา ในการทอดกฐินครั้งนี้ ก็สองล้านเศษเศษเกือบเกือบสามล้าน ถ้ารวมทั้งที่ให้โรงเรียนไปแล้วก็ น่าจะเกินสามล้านเศษเศษ ในเงินจำนวนนี้ทั้งหมดก็แบ่งให้โรงเรียนวัดสระแก้ว ไป สามแสน เก้าหมื่น ให้โรงเรียน บางเสด็จวิทยาคม สองแสนแปดหมื่น ให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก ไป สองแสนเจ็ดหมื่น ที่เหลือนั้นก็มอบให้วัดสระแก้วเอาไว้บริหารจัดการ ให้กับเด็กกำพร้าและยากจน สองพันสองร้อยแปด คนเป็นค่าอาหาร จิปาถะต่างๆเนี่ยเราได้แบ่งออกเป็นสัดเป็นส่วน ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ กับคณะทอดกฐินเจ้าภาพทุกท่านที่ได้กล่าวนามมาทั้งหมดนี้ ท่านได้ทำหน้าที่ให้พระสงฆ์ได้ หลังจากที่ได้จำพรรษาครบสามเดือน ตามพระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาต เมื่อพระสงฆ์อยู่ครบสามเดือนแล้ว ได้รับกฐินแล้ว ก็ย่อมได้อานิสงส์ก็คือหนึ่ง ไปไหนไม่ต้องบอกลา สอง ไปไหนไม่ต้องนำผ้าไตรไปครบ ทั้งสามผืนเอาผืนใดผืนหนึ่งไปก็ได้ หรือจะไปสองผืน อะไรอย่างนี้ก็ได้ สาม ฉันอาหารรวมกันเป็นหมู่คณะได้ สี่ เก็บผ้าอดิเรกจีวรเกินสามผืนได้ ห้า ลาภที่เกิดขึ้นก็เป็นของพระภิกษุสงฆ์ในวัดนั้น นี่เป็นอานิสงส์กฐิน ฉะนั้นกฐินเนี่ยเป็นสังฆกรรมเกี่ยวกับผ้าเท่านั้นเอง ในจำนวนผ้าไตรสามผืนก็ผืนใดผืนหนึ่งเท่านั้นแหละฉะนั้นก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ทราบก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่าน ทั้งในกรุงเทพมหานครมีธนาคารแห่งชาติมีโรงพยาบาลธนบุรีมีนายกสโมสรไลออนกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์ แล้วก็คุณการดาไปบูลพูลผลและคณะ แล้วคุณบัวขาวและก็ญาติโยมทายกอุบาสกอุบาสิกาธรรมวิจัย วัดสระแก้วบางเสด็จ ป่าโมกอ่างทองขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ได้ฟังธรรมะดีๆนะครับในช่วงของธรรมอุทัยได้พากันไปเที่ยวที่ วัดต่างๆสถานที่ต่างๆกันแล้วในช่วงของทัวร์ธรรมนำเที่ยวและได้ร่วมบุญกันในช่วงของทัวร์ธรรมนำบุญกันไปแล้วในรายการดูดีมีธรรมนะครับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วครับก่อนจากก็อย่าลืมว่าเรามีสาระธรรมนะฮะให้ท่านได้ติดตามกันในช่วงสุดท้ายด้วยวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ยามจะได้ ได้ให้ดีไม่มีทุกข์ ยามจะเป็นเป็นให้ถูกตามวิถี ถึงคราวตายตายให้เป็นเห็นสุดดี ได้อย่างนี้มีแต่สุขทุกเวลา ขอให้ทุกคนนึกไว้เสมอว่า หลงโลกเสียศักดิ์ ถ้าหลงรักเสียโสด ถ้าหลงโกรธก็เสียสุข ถ้าหลงอบายมุข ก็เสียสมบัติ ฉะนั้นขอให้เราอย่ามามัวหลงกันเลย จงตั้งสติตั้งปัญญา ไว้ในจิตในใจ ตัวนี้สำคัญ ขอให้เราทุกคนนึกไว้เสมอว่า ถ้าหากว่า เรา ยึดมั่น กับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป เราจะต้องเสียสละเราจะต้องปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง